ถักสีสีแล้ว จำเป็นจะต้องเสริมไหมดามหรือเปล่า นะไหมดามเพิ่มอีก2เส้นก็จะเป็นเส้นใหญ่นิดนึงนะคะ4พาย3พาย ไหมที่ใช้จริงนะคะ โดยรวมจะเป็นเบอร์18หมดเลยนะคะ จำเป็นก็ต่อเมื่อเวลาถักไปแล้วนะคะรู้สึกมันแน่นๆนะ แล้วก็งานหดเข้าเรื่อยๆ ไม่จำเป็นในกรณีที่ถักไหมเส้นใหญ่ นะคะเบอร์20 2เส้นคู่ หรือว่าถัก4พายหรือ20เส้นอ้วน แต่นะคะ มันอยู่ที่ก็เทคนิคในการถักนะคะให้ชำนาญ เมื่อถักให้ชำนาญแล้วก็รู้มือตัวเองแล้วนะคะคุณก็จะรู้วิธีการถักแล้วก็การใช้ไหม และแน่นอนนะคะถ้าใครเอาเทคนิคครูทิพย์ไปใช้ และใครที่สนใจนะคะก็ดูคลิปได้ทางหน้าเพจนะคะครูทิพย์ก็จะมีคลิปยาวให้ทุกคนได้ไปศึกษาเรียนรู้กันได้นะคะและถ้าใครอยากจะลงลึก แบบเทคนิค ที่สามารถจะย่นเวลาของคุณไปได้ทักมาปรึกษาครูทิพย์ได้เลยนะคะ คุณทำตามเทคนิคที่ครูทิพย์แนะนำนะคะรับรองได้เลยว่าคุณจะถักสวยแน่นอนค่ะ